สมมงแอมบาสเดอร์ ลิซ่าพรีเซนต์สามลุคแบรนด์ไทย โชว์โซโล่สะเทือนราชมัง เรียกว่าจบลงไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะสำหรับคอนเสิร์ตของศิลปินระดับโลกอย่าง blackpink กับ World Tour ที่จัดขึ้นในประเทศไทย ณ สนามราชมังคลาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีผู้เข้าชมนับแสน ซึ่งโชว์ของสาวๆ blackpink ก็จัดเต็ม ไม่ทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวัง ฟินกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากโชว์สุดปังอีกสิ่งหนึ่งที่แฟนๆ พูดถึงก็คือชุดสวยของน้องลิซ่า สมาชิกคนไทยหนึ่งเดียวในวง ที่แสดงช่วงโซโล่ ซึ่งในครั้งนี้น้องลิซ่าได้เลือกชุดของแบรนด์ไทยมาใส่ขึ้นโชว์ทั้ง สาม วัน และแต่ละวันก็จัดเต็ม พรีเซนต์ความเป็นไทยในสายเลือดของเธอได้อย่างเต็มภาคภูมิ โดยวันแรกเป็นชุดสีทองสุดแซ่บจากแบรนด์ Hooks by ประภากาศ กับคอนเซปต์ของน้องลิซ่าเป็นสาวไทยที่ส่องประกายความเลอค่า โดยเป็นชุดที่ออกแบบและตัดเย็บจากช่างฝีมือคนไทย ที่บรรจงเย็บด้วยมือทุก detail มี detail พวงมาลัยที่สะโพก การใช้แผ่นกลมทองมาประกอบคล้ายเสื้อเกราะนักรบ แสดงถึงความแข็งแรง แข็งแกร่ง ที่แฝงความนุ่มนวลในแบบสาวไทยอีกด้วยค่ะ ส่วนวันที่ สอง เป็นชุดที่สั่งทำพิเศษจากแบรนด์ I Wanna Bangkok กับการออกแบบโดยมีแรงบันดาลใจมาจากชุดนักมวยกีฬาประจำชาติไทย ที่มาผสมผสานได้อย่างลงตัว ซึ่งการนำกางเกงมวยมาดีไซน์ใหม่ให้เข้ากับชุดโชว์บนเวทีระดับโลก ตอกย้ำถึงความภาคภูมิใจในศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของไทยได้อย่างมีสไตล์ และยังคงความเซ็กซี่ในแบบฉบับของตัวแม่ หรือแฟชั่นไอคอนระดับโลกค่ะ และวันที่ สาม ชุดธงชาติไทยสุดจึ้ง ซึ่งไฮไลท์ที่เรียกเสียงกรี๊ดและสร้างความขนลุกให้กับคนไทยทั้งฮอลล์คือลุคสุดท้ายในวันปิดฉากคอนเสิร์ต ซึ่งน้องลิซ่าสวมชุดดีไซน์ธงชาติไทย ซึ่งเป็นชุดคริสตัลที่ส่องประกายระยิบระยับ ที่ด้านหน้าเปล่งประกายคล้ายอัญมณี ส่วนด้านหลังเผย detail สีแดงขาวน้ำเงิน เป็นผลงานจากแบรนด์อันคุนิยะ ซึ่งการเลือกชุดที่แสดงถึงความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยอย่างโจ่งแจ้งในนาทีสำคัญ ซึ่งน้องลิซ่าก็ภูมิใจพรีเซนต์ชุดแบบสุดๆ ด้วยการปัดผมโชว์ลายธงชาติไทยแบบเต็มๆ ถือเป็นการส่งพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงอานุภาพที่สุด และทำให้ทั้งโลกหันมาจับตามองแบรนด์ไทยและวัฒนธรรมไทยอีกครั้ง งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับ โดยเฉพาะชาวไทยต่างชื่นชมที่น้องลิซ่าภูมิใจในความเป็นไทยในสายเลือดของตัวเอง และมักจะพรีเซนต์ความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกอยู่เสมอ สมมงกับการเป็น Amazing Thailand Ambassador อย่างแท้จริงค่ะ